เทศบาลนครแม่สอด เรื่องการระบาดของโรคไข้เลือดออก ด้วยขณะนี้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยเฉพาะชุมชนร่วมใจ ชุมชนสองแควสอง ชุมชนร่วมแรง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ถือเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันดูแลบุตรหลานให้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ดังนั้นเทศบาลนครแม่สอดจึงได้แจ้งให้แต่ละบ้านปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้โดยเคร่งครัด หนึ่ง สำรวจภาชนะใส่น้ำในบ้านทุกชนิด มิให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย สอง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกชนิด เมื่อพบโดยการใส่เกลือ น้ำส้มสายชู สายเคลือบ สารเคมี หรือคว่ำ เทกำจัดภาชนะนั้น มิให้มีน้ำขัง สาม กำจัดยุงตัวแก่ในบ้านโดยการฉีดสเปรย์พ่นยุงที่มีจำหน่ายในท้องตลาด ถือเป็นการป้องกันในเบื้องต้น สี่ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกอาทิตย์เพื่อควบคุมการระบาดของโรคมิให้แพร่กระจายสู่วงกว้าง ห้า เมื่อพบมีคนในครอบครัวมีอาการไข้สูง ให้รีบนำตัวไปพบแพทย์ หรือรับการรักษาเร่งด่วน หก หากมีข้อสงสัยประการใดให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาล หรือโรงพยาบาลแม่สอดได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด สอง เก้า และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ จึงได้ประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน